สวัสดีครับ <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่กันที่แก่งกระจานนะครับ จังหวัดเพชรบุรี อยู่ที่ บ้านลุงแกะโฮมสเตย์นะครับ วันนี้ก็มาตกปลากันอีก เช่นเคยนะครับ สองวันหนึ่งคืน ตอนนี้ก็ ลงเบ็ดเสร็จแล้ว รอปลากินอยู่ ตอนนี้ก็นั่งรอกันไปครับ ชิวๆ อากาศเย็นสบายครับ ตอนนี้ก็แปดโมงแล้ว ไม่รู้ว่าจะ หมานหรือเปล่า ไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่าเนาะ ยังไงก็ สู้ๆครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย โอเคครับ นี่ก็ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยครับผม ลงไปสามคันก่อน ทะเลาะกับปลากระมังแต่เช้าเลย นี่ครับ โอ้บรรยากาศสวยงามครับ พานโกะมาแล้วตื่นแล้วพานโกะ <laughs> สู้ลมไม่ไหว หนีไปนอนก่อนเลย บรรยากาศตอนเช้าครับ แก่งกระจาน ตอนนี้ก็เจ็ดโมงแล้ว ลุยกันไปยาวๆ ครับพานโกะอยู่นู่น นี่เรามากับพานโกะนี่ครับ กับวันวิภา นี่ครับโอ้ นอนเพิ่งตื่นซะด้วยนะ เป็นไงเป็นไง สู้ไหม สู้ไหม สู้ อ้าว โดนแล้วพานโกะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงแล้วครับ เพิ่งเปลี่ยนเหยื่อชุดสองไป กันไปยาวๆครับ ตอนนี้แก่งกระจานก็ ตอนเช้าก็อากาศดีครับ เย็นออกไปทางหนาวด้วย คืนเมื่อคืนนี้ลมแรงจัดเลย ตกปลายากมาก ปลาตะเพียนกำมังนี่ เยอะครับ ตกกันโห เปลี่ยนเหยื่อไม่ทัน สามคันเอาไม่ทันเมื่อคืน กลางวันก็ลุ้นปลานิลครับ ปลานิล ปลายี่สกเนาะ โอเคครับ ผ่านโกะมาแล้ว ปลาแอบมากินครับ ติดต่อหรือเปล่า ติดต่อบ่ โอ้ อยู่วะปลา ฮะ เอาเรือออกวะ หลุดแล้ว ปลานินปลานินปลานิน น้องนินมาแล้ว
โอ้
ของกันเด้อ โอ้ ใช่ละปลา
ตกสองอันพร้อมกันเบิด
หืม
ตัวใดกูเลยเอาตัวย่านก่อน นี่ก็ตกคือกันเลยตกพร้อมกันเลยตุ้มตุ้มตุ้มเลย
บ่ ดึงถือขั้นบ่เนาะอาจารย์
จาก ตกพร้อมกันกู กูเล็งคันออกคันตัวนี้ก่อน พร้อมกันเลย
โอ้ อันนี้ก็ต่อกัน
ว่าตัวนี้
ฮะ
อาจจะเล่นจะเล่นไปพันตัวนี้กูว่า กูจะผิดกันอ้าว ตกพร้อมกันเนาะ
พายเรือออกไปวะ
รู้นะไปนะ
ฮะ ออกไปเบิ่งมันตัว ไหนมีเรืออยู่เพื่อมันอยู่ มันหมดหิน เดี๋ยวเอาเรือออกเอาเรือออก จะไป ตอนนี้ก็เที่ยงวันแล้วครับ
ให้ดูผัดกะเพรา
ปลากินไปหนึ่งทีเนาะอื้อหือ น่าเสียดายมากมัวเผลอมากินทีเผลอเอาไม่ทัน เข้าหินซะงั้น นี่
เรียนไปหี
พันโกครับ
อืม
นี่ผัดกะเพราครับ ผัดกะเพราปลากระมัง น่ากินมากเลย หอมเลยหอมทะลุจอ เชฟพันโก นี่ก็ เดี๋ยวกินข้าวเที่ยงกันก่อนครับ ค่อยไปลุยกันต่อช่วงบ่าย นี่ พันวิภา นอนอย่างเดียวเลยนะ มีปลาอยู่บ่ หาถ้ำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันแรง ถึงเนี่ย
เรียบร้อยครับ ขาดไปแล้วชนชน ชน กินข้าวกันเติมพลังกัน เติมพลังก่อนค่อยมาสู้ต่อ โอ้โหมันแอบมากินที่เผลอครับ น่าเสียดาย ก็ รายงานสถานการณ์ครับเพื่อนๆ มานู่นแล้วตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามครับ ดูสภาพครับ ไม่ต้องถามถึงเรื่องปลาครับ ยังกับทะเล ลมแรงมาก ครบครับวันหนึ่ง แดดลมฝน กำลังจะมา ยังไม่ยอมแพ้ครับ ไปกันต่อ ดูพานโกะได้ปลาแล้วท่ามกลาง พายุเฮอริเคน <laughs> เอ้าปล่อยปลาแล้ว แนวแนวแนวงงงง ฝนตกแล้วทางนู้นโอ้โห อันนี้แหละครับ ยินดีนักตกปลา คาดเดาอะไรไม่ได้เลยจริงๆ มันก็ปลากินอีกแล้ว ท่ามกลางพายุโอ้ ใสดีใสดี ว่าปลามันมากับลมไอ้ ปลามากับลมจริงๆ เย้โอ้โหตัวใหญ่เลย มายี่สกเลยนะ โอ้พันโก้เอายำคำครับผม ได้ลุ้นได้ลุ้น หกโมงครับมาเย็นแล้วเอามีไซส์มีไซส์ รอมาทั้งวันครับมาจะได้ตัวไหม สักค่อนข้างเยอะนะเป็นก้อนหินเนาะ ปลาก็กินเนาะ ปลายังยี่สกวะ ยี่สกยี่สก
มี
ลากขึ้นมาเลย ค่อยๆค่อยๆถอยหลังถอยหลัง ถอยถอยหลัง
ไปตั้งนี่ก็ได้
ฮะ เอออุ้ยชะโด ชะโด <laughs> ไอ้เหี้ยชะโด โอ้สุดยอด โอ้ กินอีกแล้ว โอ้จัดกู ไปไหน หน้าดินเอาชะโดขึ้นมาได้เป็นไงมึงเออเฮ้ยกูเอาอีกแล้วเอา ของเก่าไอ้ไม่วาง ชะโดเล่นงานอีกแล้วมึงอยู่วะ ฮะ ต่อ เขาตอบอ่ะ <laughs> ชะโดเล่นงานอีกแล้ว ต่อ ฮะ เอาเรือออกไหม มันอยู่ไหม ฮะ โอเคติดต่อไปแล้วตัวนี้ ครับได้มาสดๆเลย ทุบหัวกันสดๆเลย แล้วต้มยำไม่เข็ดเลย ได้ไม่ต้องขู่ไว้ก่อนจะได้ไม่ต้องมาอีก โอเค ครับ ดู ต้มยำชะโดสดๆจากสวน เต็มหม้ออะเนี้ย เลือด ไหม้แล้วครับคัดซีปลาเรา ไหม้นะครับ แอบ ลายเดียว ใช่เห็น นี่ครับ อาหารเย็นครับอ่ากินข้าวกันก่อน นี่ครับโอ้ย ทอดกัดซี่ปลาครับ ต้มยำปลาชะโดน้ำซุปอืม นี่ของเขาที่มีไงครับมาเด้อกินเขาพี่น้อง ปลาพันโกครับโอ้ มังสายขาวเริ่มเอาแล้ว มืดมานี่อืม ตัวดีเลย ได้อย่างงี้สักเจ็ดแปดตัวนี่พอเลยตอนเช้า มีกับข้าวแล้ว <laughs> คืนก็ไม่ไหวครับ น็อก เมื่อวานไม่ได้นอนคืนก็เลย แล้วก็เข้านอนกันเลย ไหนก็ ตกตามล่าปลานิลกันต่ออีกสักครึ่งวันนะแล้วค่อยกลับกลับบ้านกัน นี่ครับตอนเช้าโน่น ไม้สภาพไม้ครับ ของป้าแกมีอยู่ มีกระเตงให้ครับห้าหลังสองสาม สี่ห้าเนาะ เหมาร้านกันเลยทีเดียวเพราะว่ามันไม่มีลูกค้ามาเนาะ บรรยากาศครับ หลับสบายมากเลยเมื่อคืนนี้ อาทิตย์กำลังขึ้นเนาะตอนนี้ก็จะเจ็ดโมงละ กลางคืนเย็นสบายกลางวันก็แดด บ่ายๆมาฝนตก ว่ากันไปครับเรื่องของธรรมชาติเนาะ เราควบคุมอะไรไม่ได้อยู่แล้ว สู้กันไปครับ ไปตกปลากันต่อหาปลานิลเนาะ ลุย ครับมาดูผลงาน งานพันโกะเมื่อคืนเนาะได้แกบอกก็ได้แกได้ปรากฏเลย ได้พอได้นะครับทำกับข้าวกินเนาะนู่น เฮ้ยนี่ไง นี่มีปรากฏด้วย งานพันโกะ ก็พอได้ทำกับข้าวอยู่นะครับผม ไม่ได้เยอะแยะอะไรแต่ว่ามันเป็นปลากระมังเนาะ ปลากดตวง โอเคครับ อุ้ยจะดูอะไรงับมันเนี่ย คุณ จะดูอะไรงับมัน
ปลาอะไร โอ้
โอ้จริงด้วย จะดูอะไรงับมัน ขาด โอ้
<laughs>
โอ้ โอ้ เรียบร้อยเลย
อ๋อ ตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย
ตะเพียนนะเนี่ย ปลาตะเพียนนะเนี่ย ไม่ใช่ หางเลย โอ้ ปลาตะเพียนตัวเป็นไง ขาดคือ <laughs> โอ้โห เรียบร้อยครับ โดนหารไปแล้ว
โครงการคนละครึ่ง
โอ้โห ไอสัตว์เรานึกว่าปลานิล มีมีไอ้นี่ตัวร้ายอยู่อด พริกกระเทียมให้หอมนะ จ้ะ แล้วนี่ครับ วัตถุดิบเราปลากดปลาหมอ ใส่ลงไป ชุบชุบชุบ ชุบ โอเค แล้วนี่ก็ ให้เข้าเครื่อง ไปสักนิดนึงเนาะ ให้เครื่องมันเข้ากัน ไป ผัดไปสักนิดนึงแล้วก็เติมน้ำครับ น้ำครก น้ำก้นครกก้นครก จู้ รอเดือด
เอา
มากินข้าว เมนูรสเด็ด นี่ อืม ผัดปลาส้มตำผมเส้นเนี่ย มันก็ผมเส้นนะ ผมเส้น มากินหรือเปล่า
อย่างนอก
โดยปลานิลครับ สองอย่าง
<laughs> มาอย่าง เฮ้ย ปลานิลนะ เฮ้ย <laughs> ปลานิล เฮ้ยเอาเดี๋ยวเราตักไปใส่ <laughs> อ้าวตัวตัวใหญ่ด้วย <laughs>
โอ้โห เกาะกลางเลย
มา <laughs> มาวินาทีสุดท้าย อุ้ยเดี๋ยวมันจะหลุดนะ
สองเล่มสองเล่ม
สองเล่มอยู่เลยวะ
สองเล่ม
อยู่ต่อนั่นแหละบ่ไปใส่ดอก
ใส่ลูกวางก่อนตัดก่อนค่อยไทยมั้ง โอ้ เดี๋ยว เอาอย่าง โอ้ สำเร็จจนได้ครับผม
หวานเจี๊ยบ
เจี๊ยบสวยๆเลย วันนี้แข่งอาจารย์มาถึงจนได้ เอาจนได้ yes โลกว่ายังวันโก ตักกลับ โอ้ เริ่มมากินละ
ใหญ่
โอ้ใส่ดีใส่ดี ของดีของดีนี่ เสียงเออเฮ้อเลย เผลอๆกำลังนี่ ฟาดเบ็ดลงไปอีก มามากินตอนจะกลับครับโอ้โห ตอนนี้ก็ เป็นเวลา บ่ายสามแล้วครับ เก็บของกันเสร็จเรียบร้อยนี่ ได้เวลาเดินทางกลับแล้วครับ นี่เต็มลำ เหมือนเดิมทั้งไปทั้งกลับ <laughs> โอเคครับ เจอกันใหม่ทริปหน้า ฝนมาแล้วนู่น เอ้ย